สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ส่องภาพล่าสุดน้องโนล่าหลังฉายแววตามรอยแม่เจนี่ยิ่งโตยิ่งน่าหวงมาก เรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงเจนี่อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรและสามีหนุ่มมิกกี้นนท์ที่ไม่นานมานี้เจนี่อัลภาชน์ได้คลอดลูกสาวอย่างน้องโนล่าเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2562 อีกทั้งสาวเจนี่ยังได้เผยความหมายของอักษรย่ออย่าง NNN นั่นก็คือน้องโนราณเพชรณป้อมเพชรและวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องภาพล่าสุดของน้องโนราหลังฉายแววตามรอยแม่เจนี่ยิ่งโตยิ่งน่าหวงมากโดยงานนี้แม่เจนี่ก็ได้เผยภาพขณะออกงานคู่กับลูกสาวน้องโนล่าแต่ว่างานนี้เหล่าคนบันเทิงและชาวเน็ตต่างก็โฟกัสในความน่ารักและชื่นชมน้องโนรากันอย่างมากมายงานนี้น้องโนราจะน่ารักขนาดไหนเราไปชมภาพพร้อมกันเลยครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ